เรียบร้อย เป็นนั่นไหนตัวแรงมาเนี่ย เออ เป็นจังไหนบาทนี่ อยู่วะ เออ ยังยังไม่ยอมยังไม่ยอม
แล้วแล้ว
ห้องกากกาก
ได้ต่อ
เรียบร้อย นั่นละไผบอกว่าหันบ่ทา เป็นไดบ้านนี่
เองไหนล่ะ
เป็นไดละบ้านนี่
เองไหนล่ะ
เฮ็ดได้จะขึ้น
โอ้ยฝนตก
ฝนตกความบ้านนี่
แล้วแล้ว
โอ้
ว่ามาเอาขึ้นช่วยกันแม่
<laughs> บ่ได้ขับน้ำเด้อ โอ้ เอ็ม แปดห้ามารอบนี้แห้งขนาดครับ รุ่นเด่นไถให้แข่งครับไอ้ เจ็ดแปดได้เนาะ ผู้ใดน้อสิมาดึงบานฝนตกละบาน มันไม่ได้ค่าได้เสียซ้ำนี่นั่น
บ่ได้ค่าครับ
เออล้อมันหมุนได้อยู่ไหม
หมุนได้เห็นบ่ไปเลย
มันบ่ไปบ่โอ้แสดงว่าค่า
ฟรีมันฟรี
โอ้ฟรีอุ้ย บ้านผมเอิ้นบ้านผมเอิ้นค่าได้แบบนี้
บ้านผมเป็นฟรีครับ
โอ้ฟรีวะบ่ได้ค่า โอ้พูดพี่ไงกลับมาแล้วพูด มาครับตกบวกตกบวก มาแล้วงานนี้ต้องมีคอนเทนต์ คอนเซปต์เฮาว่าเนี่ยก็คอนเซปต์เฮา
งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียว
<laughs> งานไม่เน้นคอนเทนต์อย่างเดียว เออ ถ้าแกสั่งลุย พูนถ้าแกมาล่ะ จะเดินหน้าแล้วจะถอยหลัง มาแล้วครับผม เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วครับ เอาจะขึ้นบ่ขึ้น แมนบ่ส้นกันนี่ มันสิบ่ค่าน้ำกันบ่เนาะ โอ้ขึ้นลงบนนี่ลีครับ รถหลายคันจะได้ก็ได้ดอก ขึ้นลงบนนี่ลีมึงเนี่ยหุ่นอ่ะกองเอเล่รถไถ คือบ่ไถมาอีก <laughs> ฮะ คือบ่ไถมาอีก คือบ่ไถมาอีก <laughs> เอาเมสซี่เอาตรงไหน ลุย ลุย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  อืมมาได้บ่เนี่ย เอา ลุยเลยลุยเลย <laughs> เอาเอาตรงไหนไปแล้วยกหาง ตัดสินใจเพียรชีวิตเปลี่ยน อ๋อรอด จวดต่อจวดต่อ คักเป็นคักพี่น้องเอ้ยมือนี่ มวนคัก มาเจอดินเหนียวพร้อม ไปไป ฝนก็ตกบานนี่โอ้ยแล้วละของ พี่น้องเอ้ย เอาแล่นลงไปยังละบาด โอ้ยฝนตกแล้วครับผมฝนตกฝนตก